ปอ ทุกคน หยิบ 5 เข็มพู้นนะ
สองบ่อน
สองบ่อน ตะเลินเนาะ ตะเลิน แต่ว่าบ่ได้หยิบ อีพ่อว่าหยิบแล้วแม่นหยิบไอ้นี้
ตั้งข้าวไปนำ ตั้งแก้ว ทุกข้าวเอาควัน
สบายดี สบายดีกันเมิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องแฝดบอมยูเนาะ แต่ว่าอยู่กับน้องยูคนเดียวเนาะทุกคน มื้อนี้น้องยูมาสวนยางเหมือนเดิมเนาะ ก็เพราะว่ามื้อนี้เฮามาขีดยาง ซึ่ง 3-4 มื้อมานี้ฝนตกเนาะ ฝนตกอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็เลยว่ามื้อนี้มีโอกาสดี คือแบบว่าฟ้ากะครึ้มๆ หน่อยนึง แต่ว่ามันยังเป็นใจเฮาเนาะ เฮาก็เลยว่ามาขีดยาง แต่ระหว่างการขีดยางเนาะ เกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง ก็คือน้องบอมบาดเจ็บเนาะทุกคน ตอนนี้เอาน้องบอมไปโรงพยาบาลแล้วเนาะ ก็คือก่อนมาขีดยางนี้ เฮาให้น้องบอมมาขีดนำกันสามคนเนาะ ปกติจะมีพ่อ ยู บอมมาขีด แต่ว่ามื้อนี้หั้นจะมีอ้ายมาขีดนำเนาะ แล้วพ่อบ่มา แล้วมาแต่นำกันสามคน มีอ้าย มียู มีบอม มานำกันสามคน แล้วมาขีด น้องบอมหั้นขีดได้สามต้นเนาะทุกคน เอ้ย บ่แม่น <laughs> ขีดได้มาฮอดอันเถิงเที่ยงที่เฮานั่งอยู่นี่แล้วเนาะ ขีดมาแล้วนะ น้องบอมหั้นถืกโตอีหยังบ่ตอมจนว่าจนเต็มเลยเนาะ เป็นตุ่มหมดหน้าตาหรือแขนเด้อ เป็นตุ่มหมดเลยเนาะ แล้วเฮาก็บอกให้น้องบอมเมืออาบน้ำอยู่เฮือน หลังจากนั้นเมืออาบน้ำอยู่เฮือนแล้ว พ่อขึ้นมาเอาข้าวมาส่ง สิมากินยางแล้วก็ซีดน้ำส้มเนาะ แล้วพ่อเอาข้าวมาส่งแล้วพ่อมาขีด น้องบอมละเอามีดตัวนี้เนาะทุกคน นี่ มีดตัวนี้เนาะ ขึ้นมานำ เอามีดตัวนี้เนาะขึ้นมานำ แล้วบ่ฮู้ว่าน้องบอมเฮ็ดอีท่าหยังเนาะ ก็เลยว่าเกิดอุบัติเหตุโตมีดตัวนี้ตกถืกขา คันว่าเป็นมีดตัวนี้ คันว่าเป็นมีดตัวนี้ก็คือว่าขาน้องบอมกุดเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเอามาไว้จั่งใด ดีแต่เป็นมีดตัวนี้เนาะ มีดตัวนี้ยังบ่เข้าหน่อยนึง เพราะว่าเฮาได้ใช้มาปีหนึ่งแล้วเฮาบ่ใช้ แล้วเฮามาเอาใช้มีดตัวเซาะขึ้น ตัวนี้จะเป็นมีดเซาะขึ้นเนาะ แล้วน้องบอมหั้นกลับไป เฮาคิดว่าสิบ่มาแล้วเนาะ แล้วขึ้นมาอีก ขึ้นมาช่วย ยังอีกผู้ละแถวดอกเนาะทุกคน อีกสี่แถว แถวสุดท้าย แล้วน้องบอมขึ้นมาช่วย ขึ้นมาช่วยขีดได้ประมาณห้าหกต้นเนาะ แล้วแขกขึ้น น้องยูคิดว่าเป็นหยังซะเนาะ น้องยูกับเห็นพ่อกับอ้ายแล่นขึ้นไปเบิ่งน้องบอม น้องยูคิดว่าคุบตัวหนู แอนเอ็ดแขกกรี๊ดกรี๊ด โอ๊ย ช่วยแม่ ช่วยแม่ ว่าซี้ น้องยูก็เป็นหยัง เป็นเถอะ ถาม ทำอิดก็ถามสิเลยเนาะ แล้ววันหนึ่งไปเบิ่งตกเจอทุกคน ตีนน้องบอมเลือดออกจนเต็มเนาะ บ่ฮู้ว่าเข้าเลิกหรือเข้าตื้นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งน้องบอม หลังจากที่เฮาฉีดน้ำส้มแล้วเนาะ น้องยูกะมา ยังอยู่สวนยางกับอ้ายสองคนเนาะ นี่ เฮายังอยู่สวนยางนำอ้ายสองคน เพราะว่าบ่ฮู้ว่าฝนสิตกมาตอนใดเนาะ ตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มๆ แล้ว ถ้าเฮาบ่ขีดตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ขีดตอนใดเนาะ เฮาขีดยางทุกมื้อนี่ก็คือว่าน้องยูจะขึ้นไปเวียงแล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคม น้องยูจะขึ้นไปเวียงแล้วค่ะ แล้วเฮาต้องเร่งขีดยางเนาะ เพื่อสิได้เอาเงินยางขึ้นไปเฮียนอยู่เวียงเนาะ ก็เลยว่าเร่งขีดแล้วน้องบอมเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้ บ่ฮู้ว่าสิได้เร่งต่อไปบ่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเมือเฮือน แล้วก็สิไปเบิ่งบาดแผลของน้องบอมว่าเข้าเลิกบ่ตอนนี้ เพราะเอาน้องบอมไปโรงพยาบาลเนาะ ตอนนี้น้องยูกับอ้ายก็สิได้ฉีดน้ำส้มก่อน แล้วก็สิกลับเมือไปเบิ่งน้องบอมพร้อมกันเนาะทุกคน นี่คือบรรยากาศอยู่สวนยางเฮา อยู่นำกันสองคน ข้าวยังบ่ได้กินเนาะทุกคน เป็นเวลา 11 โมงตอนสวยละ ยังบ่ได้กินข้าวเนาะ เคี่ยวขีดยางแล้ว แล้วก็อีกผู้ละแถวนึงว่าสิมากินข้าว แต่น้องบอมถืกบาดเจ็บก่อน เอาน้องบอมไปโฮงหมอ แล้วก็น้องยูกับอ้ายหั้นอยู่เฝ้าสวนยาง ถ้าสิลงไปกะฝนตกมาเดี๋ยวสิขึ้นมาบ่ทันเนาะ เพราะว่าสวนยางเฮาอยู่ไกล ขึ้นมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงจึงฮอดเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ บ่มีหยังสิมาบอกทุกคน แค่เฮาสิมาบอกอาการป่วยของน้องบอม บ่ฮู้ว่าสิเข้าลึกหรือเข้าตื้นเนาะ บาดแผลมื้อนี้ คืออุบัติเหตุที่บ่เคยเกิดขึ้นเนาะทุกคน ขีดยางมาได้ 2 ปี ปีที่ 2 กับปีนี้ แล้วก็น้องบอมไปย่าง ปกติหั้นทุกคนลืมบอกไป <laughs> ปกติน้องบอมจะถือเกิบอันนี้มาเนาะ แต่ว่าน้องบอมหั้นเมือไปอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำแล้วบ่ถือมา แล้วน้องบอมบ่ถือมา แล้วอีกผู้ละแถวน้องบอมขึ้นไปช่วยอีก อีกขึ้นไปแถวละ น้องบอมไปเอ็ดอีหยังสักอย่างนี่แหละ แล้วมีดตกถืกตีน น้องยูก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ หยัง น้องบอม อันอ้ายว่าน้องบอมพลาด น้องยูหั้นขีดยางอยู่ก้อง ส่วนอ้ายกับบอมกับอีพ่อหั้น แล้วมาขีดยางอยู่เทิง เฮาเปลี่ยนกันขีดอยู่ก้องเนาะ น้องยูขีดสุดๆ เลย น้องบอมขีดอยู่เทิงสุด น้องยูขีดอยู่ต่ำสุด แล้วอ้ายกับพ่อหั้นขีดคนละ กันอยู่บ่อนเคิ่งกลางหั้น บ่นึงละแขกขึ้นเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเมือไปเบิ่งอาการของน้องบอมเนาะ ถ้าระหว่างน้องยูขีดยา ฉีดน้ำส้มแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเมือไปเบิ่งน้องบอมพร้อมกันเนาะทุกคน ว่าอาการของน้องบอมสิเป็นจั่งใด โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้น้องยูก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ อีพ่อก็ขึ้นมาละ หลังจากที่เฮาถ้าโดนๆ จะเป็นเวลา 1 โมงละ ยางยังบ่เซาย้อยเนาะ มันย้อยน้อยๆ อยู่ แต่ว่าเฮาย้านแบบว่าสิลงไปแล้วฝนสิตกมาหั้นนะ ก็เลยว่าสิให้มันย้อยสุดแล้วจึงสิลงไป อีพ่อเป็นคนเอาน้องบอมไปโฮงหมอเนาะ สิสัมภาษณ์อีพ่อก่อน เป็นจั่งใดพ่อ
หยิบ 5 เข็ม
หยิบ 5 เข็ม ปอ ทุกคน หยิบ 5 เข็มพุ้นนะ
สองบ่อน
สองบ่อน
หยิบบ่อนเดียว
เออ
บ่อนหนึ่งบ่เข้า
บ่อนเด้อ
เข้าน้อย บ่อนเทิง
เออ
บ่อนลุ่มเข้าหลาย 5 เข็ม
ได้หยิบอยู่ อันนี้จะเป็น สมมุติว่าจะเป็นนิ้วตีนซะเนาะทุกคน มันจะอยู่อันบ่อนนี้เนาะ บ่แทกบ่ได้เนาะทุกคน
บ่อนแถว
เดี๋ยว แถวหมากเผือกเนาะทุกคน น้องบอม
เออ แม่นแท้เทิง เทิง ปืน
นี่ละบ่ ปืนนี่ละบ่
ปืนข้าง
ปืนลิบอันอยู่บ่อนอันหมากอันก้อนนูนอยู่ตีนนี่ละบ่ หั้นแหละ หยิบ 5 เข็มทุกคน น้องบอมไห้บ่พ่อ
ไห้หน่อยหนึ่ง
ไห้หน่อยหนึ่ง ตกเจือได้ว่าเอ้ยเฮาก็คิดไปคิดมาก็
ไปเข้าแล้วแม่
<laughs> เฮาก็คิดไปคิดมาก็บ้ามันเฮ็ดเดิมมันเฮาคิดว่ามันฮ้องบอกว่าเจ้าไปจับตัวนู่นน่ะช่วยเด้อแม่ตัวนู่นน่ะอีพ่อบอกโอ้ยไปจับมันได้เด้อบ้าว่าซี่น่ะอีพ่อฮ้องขึ้นน่ะเฮาก็แล่นตัดที่ตะเลิบไปก็ขึ้นมาจับนู่บ่ฮู้ขี้มาเด้อแล่นขึ้นไปนำเข้าซื่อๆมันเห็นบาดแผลน้องบอมอ๋อ น้องบอมเลือดไหลออกว่าซ่านอีพ่อแกเสื้อตัวใหม่ว่าเสื้อตัวเก่านี่
เสื้อทำไม
คือว่าเสื้อตัวเก่าตัวเสื้อแบบนี้เลยเนาะทุกคนอีพ่อมีซองตัวแกอันนี้แกเสื้อไปพันคือไปหยิบได้5 เข็มเดียวของกาซีซีน้ำส้ม
มันได้สูงเสื้อคนตกได้2 โมง
ซีดน้ำส้มแล้วก็สิลงไปเบิ่งอาการป่วยของน้องบอมเนาะสิเป็นจังไดเนาะทุกคนอีพ่อว่าหยิบ5 เข็ม
จับ
นี่นะคะ ทุกคน
จับเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่น้องบอมล้ม
โอ้บอกเลยเจ้าได้ลมได้เท้าแล้วเลือดตกยางออกพ่อแม่มาให้เข้าควร
ตอน นี้พ่อก็เรียกขวัญน้องบอมกลับบ้าน
มาห้องเข้าห้องควรไปนำพ่อเด้อบอมเด้ออันนี้ว่า
นี่ เป็นแถวสุดท้ายเนาะนี่
ควรมันนะ อันนี้แหละ อันนี้แหละควรมันนะ
อันนี้จะเป็นอายขีดต่อไปนั้น
ไปนำพ่อนำแม่
พี่ชายขีดต่อไปนั้นน้องยูขีดเนาะน้องยูขีดอยู่พุ่น
เมื่อยาวเมื่อเฮือนที่ไปนำน้องนำนุ่งนำอ้ายนำพี่
ตอนนี้ก็
เมื่อยาวเมื่อเฮือน
ห้องอะ
ไปอยู่นี่เลย แต่ว่าบ่ฮู้บ่งิน
ซานได้
ไปยาวไปเฮือนอู้มาบอมเอ้ยมาเด้อ
ไป เฮือนบัดนี้เฮาก็ได้
มาแล้วมาบอมเอ้ย
ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้ว
ถึงยาวถึงเฮือนแล้ววะ
อ้าวมาต่ำเฮานี่ลมอีก มาดูสีหน้าคน เขาอวดเก่งทุกคน เขาปีนลังกาเขาว่าจะโดดว่าสั้นนี่ สุดท้ายเนาะนี่
เอาเขาควรทำนี่นะบอมเอ้ย
ตอนนี้นอน
มายาวมาเฮือนเอาจนรับผู้เจ้าผู้จอมเด้อเอา
ตอนนี้นอน
อยู่ในวันนี้ ให้กับวันนี้ให้
เสื้อม่วงผมนะคะนะ
ให้อีกเด้อ
ให้ว่ะ
โอ้ยอยากนี่ ก็มันเป็นอย่าง
หยิบจะเข้มนี่บอม ที่ตัวทุกคน
ห้าเข้ม
แมงวันจนมาต้อมไอ้บอม <laughs> นี่เนาะทุกคน
เจ็บแค่ ความมือผู้แดง
อันที่น้องยูเห็น อันน้องยูเห็นหน่อยเดียวค่ะ
อยู่ไปแล้วอยู่อีกอันนั้นไปพุ่นวันอ่ะ
คิดว่าคุบนู่ทุกคนอยู่วันนี้มาบาดเจ็บกว่าหมู่น้องยูเห็น
แค่ ยังคุมขึ้นผู้นี้เลยนี่นะ
อันนี้หันแม่น อุ้ย อันนี้แม่นตะเลินเนาะตะเลินแต่ว่าบ่ได้หยิบอีเพราะว่าหยิบแล้วมันหยิบไอ้นี้ หยิบไอ้นี้
ห้าเข้ม
น้องอยู่กับห้าตะมาเนาะทุกคนเป็นเวลา
ไอ้ปลาเสื้อแล้วก็ขึ้นไปสัญญาณนะ
2 โมงแลง
ไปส่งเข้าเขาจะไปส่งเข้าเขาจะไปบนเข้า
ก็สิประมาณนี้เนาะ มันโคตรเองนะทุกคนก็สิประมาณนี้เนาะมาเบิ่งอาการของน้องบอมบาดเจ็บเอง <laughs> น้องอยู่ก็บ่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยทุกคนกินแต่ข้าวเช้าเนาะตอนนี้จะเป็นเวลา3 โมงแลงแล้วยังไม่ได้กินข้าวสวยเนาะนี่พายเป่าวันนี้มาเคี่ยวยังบ่ทันได้ปลดเดี๋ยวเฮาก็ถ้าให้น้องบอม พักผ่อนเนาะช่วงนี้ก็ให้น้องบอมพักผ่อนไปก่อนน้องจูสำหรับน้องยูก็สิได้เฮ็ดเวียกให้น้องบอมเนาะเพราะว่าน้องบอมบาดเจ็บเฮ็ดหยังบ่ได้ <sighs> ทุกคน นี่เนาะทุกคน
ผู้สายคนมากผู้คนว่าคำจูคนสุขเป็นนาข้างหลังเป็นไฟอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
ตอนนี้ก็ได้มัดแขนเอาขวนเหียกอีพอเหียกขวนมา
เป็นลูกพ่อลูกแม่ได้ เขาควันทำนี้มาอยู่เหนืออยู่โตเนอ แล้วมีสตาเป็นคุณเจ้าคุณพระเจ้า ฟ้าดำตั้งคำไปนำตาแก้วภูเขาเอาควัน อยู่ดีมีแฮงมันหยา
ตาจนโปมันให้
อันนี้ตัวนั้นโต๊ะหัวก็
เฮียนเก่งเซ็งได้น้ำเพิ่นแด้
ตัววงอ่ะ
ตะบงอีก
มันคือ
มันเจ็บกว่าหมู่อะนะมือนี้น่ะ
วงละมาอาบน้ำ
ลงมาละอาบน้ำ
เขาเข้าไปส่งแล้วคนไล่อาบน้ำ
อาบน้ำค่อยเอาผมมาถูเสื้อเอาค่อยเอาที่เพิ่งหันมา
อันนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ดออกเต็มไปหมด
หน้านี่
ปัดแม่ปัดสวยๆสวยๆแล้วมาปั่นน้องกินแม่
เต็มหมด แล้ววันนี้ละมาอาบน้ำแล้ว กินข้าวแล้วว่าลูกก็เมื่อยแล้วลูกก็บ่ไปเลยลูกเจ็บนะ
ว่าสิเจ็บปวดยามบ่ซ่างนะ
ไป
ย่างขึ้นไปเฮาว่าโอ้พี่บนบน
ผู้เดียวค่อยเอามีดไปสองหวง
โอ้ ยามันบ่บ่
มันว่าคันว่าอันไอเดอร์เข้าจังเอาไว้นั้นมันว่านะไปแล้วกลับคืนมาลืมมีด
ไอ้เนี่ยเข้าข้าจริงเอาไว้นะ
ก็เนี่ย
เออได้พูดข้าวพอได้มานั่ง
ดีแต่บ่เปลี่ยนเอาของอีพ่อคันเปลี่ยนเอาของอีพ่อหันกุดเลยค่ะหั่น
พูดแล้วมันจะแทงเขาที่พูดถึงจึงลง
หืม
เลือดยังติดมือเขาอยู่ มันสวกเขามุบไว้
อีมองเลยเดี๋ยวก็ฟุบกระฟิบกระฟิบกระฟุบ
เจ้าเป็นโลกไทย คนอาจารย์คน
ขีดได้กับไวบ่ไวนี่
ให้คนขายให้มาให้คนผัวให้อยู่ไปคนมูคนควรให้ ลูกเต้า
โลกันก็ดีมามีวันนี้ก็มานำเงินอยู่คิงน้ำลูกน้ำเต้าเขาควรพันนิ่งให้อยู่ดีไม่แห้งไฟไปวัดอำได้เจ้าพุทธเจ้าสมาครูบาอาจารย์
มันแหกเก่งคือควันมันก็เก่งก็มาแล้วแหละ มันก็เก่งมาทุกอันเลย
จะมารักษาลูกเอาเต้าให้อยู่ดีไม่แห้ง
มันบ่มีมารยาทอ่ะอีนี่น่ะ
<laughs> ดูนะคะทุกคนน้องบัวไม่มีมารยาท
ไม่เฮ็ดอันเดิมบ่ว่าเลย
อันนี้
บาดเจ็บ
จากอันใดใต้
โอเค ทุกคนตอนนี้น้องยูก็ไปอาบน้ำสระหัวมาที่เรียบร้อยเนาะเฮาสิมาถามน้องบอม เมื่อตอนเพิ่นยิบเพิ่นเป็นจังไดน้องบอม
สบายดีทุกคน ตอนเพิ่นยิบหันรู้สึกว่าเจ็บเนาะเพราะว่า หันเพิ่นไปล้างบาดเพิ่นเอาน้ำยาอันเพิ่นเอาน้ำยาล้างบาดอันล้างแผลเนาะเพราะว่าแผลมันยิ่งประมาณสำเนียงทุกคน
อืมเป็นตาย้านแท้ขนาดอยู่เห็น
เพิ่น
เกือบตายแทน
เจ็บแท้เจ็บว่าแม่อำให้เบิ่งเนาะแม่อำมามุบตาไว้มุบตาไว้เจ็บแท้เจ็บว่าก็ให้ได้เนาะ ก็ให้ได้แหละบ่แม่นน้อยให้หลายเติบเจ็บนะเจ็บนะว่าบ่เจ็บบ่เจ็บเป็นซักยาหมื่นเฮือแล้วก็เพิ่นก็ยิบตอนยิบหันบ่รู้สึกเจ็บแต่ว่าตอนเพิ่นล้างบาดหันเพิ่น ตีออกล้างบาดทุกคนเจ็บแท้เจ็บว่า
อืม เป็นตาย้านแท้ นี่เนาะอาการของน้องบอมก็คือกระโวกกระเวบ่เนาะทุกคน <laughs> อยู่เป็นเนาะก็คือน้องบอมหั่นน่ะผู้คน
บ่แม่นกระบอกกระแบทุกคน
บ่ทุกคนหั่นน่ะคือเกือบโบกเหมือนน้องบอมหั่นคือกลับมาเหือนละพัดขึ้นไปอีกคือดับขึ้นละเนาะ
แม่น เพราะน้องบอมหัน
ขึ้นไปพัดบ่เอากระโบกไป
ก็คิดว่าอยากช่วยพ่อช่วยแม่นะทุกคนเพราะว่าพ่อกี้เพิ่นก็เจ็บแค้วเนาะเพราะว่าเพิ่นแค้วเพิ่นหันอันเป็นอย่างอันเป็นอันบ่เข้าใจคือกันว่ามันเป็นอย่างเนาะเวลา ຍາມເຈັບກໍເຈັບ ຍາມບໍ່ເຈັບກໍເຈັບເນາະ ເພາະວ່າໜ້າເພິ່ນນີ້ເຄີ ກໍເລີຍວ່າເປັນອັນອີ່ຕົນເພິ່ນ ສົງສານເພິ່ນ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄປພັກນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍວ່າໄປຊ່ວຍເພິ່ນ ຍັງເຫຼືອປະມານແຖວໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ນ້ອງບອມກະໄປຂີດເນາະ.
ໄດ້ຫ້າຕົ້ນ.
ກາຍຕິຫ້າຕົ້ນ?
ບໍ່ກາຍເດີ ໄດ້ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ກາຍຕິ ໄດ້ຫ້າຕົ້ນ.
ແລ້ວກໍຍ່າງມາ ອ້າວ ຄືຈະເປັນອັນໃດຊະເນາະ ແລ່ນເບິ່ງ ຈັບໜູວະ ຈັບໜູວະ ສະວ່າຜູ້ນີ້ຍ່າງກໍໄດ້.
ຍ່າງບໍ່ຮູ້ເລີຍ ບໍ່ຮູ້ສຶກເລີຍວ່າມັນລົ້ມທ່າໃດ ຕອນນັ້ນຮູ້ສຶກແບບ ປ້າຊິ ບໍ່ຮູ້ສະຕິເລີຍເນາະ ຕອນນັ້ນຮູ້ສຶກວ່າຫຼຽວມາມັນລົ້ມ ຫຼຽວລົ້ມແລ້ວກົ້ມເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ ຄິດອັນເຫັນມີດຂີດຢາງຫັ້ນນະຢູ່ຫວ່າງຂາຕົວເອງ ແລ້ວກົ້ມເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ລະ ຂາຫັ້ນ
ເລືອດອອກ.
ບ່ອນນີ້ຍິງຢູ່ເດ້ ຍິງແຕ່ອັນທຳອິດ ຄັນມັນຖືກ
ອັນມັນຖືກບໍ່ເຈັບເນາະ ມັນອອກປະມານ
ອັນມັນຖືກທຳອິດບໍ່ເຈັບໃດ ເຮົາເຫັນບາດພີ້ໃດ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ສຶກເຈັບອີກໃດ ອີພໍ່ມາມັດ ອັນໄອ້ພີມາມັດອັນນັ້ນໃຫ້ຈຶ່ງຮູ້ສຶກເຈັບ.
ໂພດໂດ.
ອັນແທ້ ອັນຫຼຽວໄປຊີ້ລະເຫັນອັນທຳອິດ ຄັນເຮົາບາດລະມັນບໍ່ທັນອອກເລືອດເດ້ເນາະ ຂາວເປິນເວີນຢູ່ ຈັກຊີ້ນຈັກອັນເດີ ຂາວເປິນເວີນຢູ່ ມື້ໜຶ່ງອີພໍ່ອັນເອີ້ນເຊີ ຊ່ວຍແດ່ວ່າຊີ້
ອັນໜຶ່ງອີພໍ່ເອີ້ນເຊີ
ໄອ້ພີກັບອັນ ໄອ້ພີ ອີພໍ່ຊ່ວຍແດ່ວ່າຊີ້ແຫຼະ ລະເພິ່ນນະແລ່ນມາ ລະເພິ່ນວ່າ ອູ້ ອັນເລືອດອອກແຮງວ່າຊີ້ແຫຼະ ລະເພິ່ນອັນເອົາເຊືອກມັດ ລະອີພໍ່ກໍເຈະລົງມາເນາະ.
ເກືອບຕາຍເນາະ.
ເກືອບຕາຍເຕີບ ມາຮອດເຮືອນອີແມ່ເອີ້ນ ອັນອີພໍ່ກໍເອີ້ນເຊີ
ເກືອບໄດ້ເອົາໄປ ເອົາຄົນໄປໂຮງໝໍສອງຄົນເນາະທຸກຄົນ ຄືແມ່ອຳ ແມ່ອຳເຈັບປວດແຮງເນາະ ເພິ່ນວ່າເຫັນລູກສາວຂອງເພິ່ນເຈັບ ແລ້ວເພິ່ນເມື່ອຍນຳເລີຍ ເພິ່ນວ່າຊີ້.
ກໍມາຮອດເຮືອນກະພໍ່ກີ້ກໍເອີ້ນແມ່ອຳວ່າ ເອົາ ອັນເປັນຈັ່ງໃດ ພາໄປໂຮງໝໍບໍ່? ແມ່ອຳກໍວ່າໄປຫຍິບເລີຍ ກໍພາກັນໄປຫຍິບລາກສາມໄປເລີຍ.
ກໍຜົນຕອບຮັບມາໄດ້ຢູ່ປະມານຈັກເຂັມກໍ ຫ້າເຂັມເນາະ.
ຫ້າເຂັມ.
ຫ້າຫຼືຫົກເຂັມນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນທ່ານໝໍວ່າຫົກ ແຕ່ວ່າແມ່ອຳວ່າຫ້າ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນນະ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນນ້ອງບອມບໍ່ຟັງອີ່ຫຍັງ ເຈັບແຮງ.
ກໍຊິອາການປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ຕອນຢູ່ໂຮງໝໍບໍ່ເຈັບເດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າເພິ່ນສັກຢາມຶນໃສ່ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວດົນເຕີບ ຢາມຶນກໍເລີ່ມລະເຫີຍລະຫາຍ <laughs> ເຈັບປວດຕຸດໆໆໆຢູ່.
ນີ້ກໍຄືການພັກຟື້ນຂອງນ້ອງບອມອີກຢ່າງເນາະ <laughs> ໄດ້ພັກຟື້ນໄປພ້ອມເນາະທຸກຄົນ. ກະຖ້າບໍ່ເຫັນບອມກັບຈູລົງຄລິບ ກະເບິ່ງຄລິບເກົ່າໆຂອງພວກເຮົາກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ລົງຄລິບບໍ່ ເພາະວ່າບໍ່ມີຕົວຊ່ວຍມາລົງນຳເນາະທຸກຄົນ.
ອັນບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິອັນນັ້ນເດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນເກີດອຸບັດຕິເຫດຫຼາຍຢ່າງມື້ເຊົ້ານີ້. ຕອນເຊົ້າຫັ້ນນ້ອງບອມຂີດຢາງ ຂີດໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະນີ້ເນາະ ແລ້ວຄິດວ່າແມ່ນຕົວບົ້ງມາຈັບຢູ່ແຖວຄິ້ວທຸກຄົນ. ບໍ່ແມ່ນຕົວບົ້ງ ຕົວຍຸງ ເພາະວ່າຕົວຍຸງຫຼາຍເດ້ ສວນຢາງຍຸງຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ມື້ວານ ມື້ເຊົ້ານີ້ຍຸງຈົນວ່າຫາມຄົນໄປໄດ້.
ພຸ້ນນະ.
ແລ້ວນ້ອງບອມຄິດວ່າແມ່ນຕົວຍຸງ ນ້ອງບອມຕົບຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ນ້ອງບອມກໍບໍ່ໄດ້ເກົາອີ່ຫຍັງເນາະ ຫຼຽວເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ ເຫັນດຳໆ ຄືວ່າບາງບ່ອນກໍມີເລືອດເດ້ ເພາະວ່າຮອຍເກົ່າທີ່ເຮົາຕົບຕົວຍຸງແລ້ວ ມືຍັງເຕັມແຕ່ເລືອດຢູ່ບາງບ່ອນຫັ້ນນະ. ນ້ອງບອມກໍບໍ່ໄດ້ເອະໃຈ.
ຕົວຍຸງກິນເລືອດໄປປະມານເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ແມ່ນ. ອາການກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ແລະຄລິບນີ້ນ້ອງບອມກັບນ້ອງຢູກະຊິຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ. ກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາເໝືອນເດີມເດີ ເພາະວ່ານ້ອງຢູກະໄປຂີດຢາງແຕ່ເຊົ້າ 3 โมงก็จึงได้กลับเนาะ แต่ละคนก็สิถามเลย เป็นหยังคือว่าไม่มีเวลาเลย น้องบอมน้องยูไปไหน ไม่เห็นลงคลิป อีกอย่างก็
ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เพราะว่าช่วงนั้นหั้นสอบเสังแด่ แล้วกะ
แม่น
มีอุบัติเหตุแบบนี้ก็เลยว่าสิได้ตอบแหละบัดนี้
<laughs> แล้วคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเหมือนเดิมเด้อ กะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมพักฟื้นในการเซาบาดแผลอยู่ขาเนาะทุกคน
บ่ต้องน้อยใจเด้อ เพราะว่าน้องบอมมื้อวานมื้อซืนนี้น้องบอมก็ตอบคอมเมนต์ พยายามตอบแล้วเนาะ แต่ว่าน้องบอมอ่านบางคนก็ว่า ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นตอบคอมเมนต์เลย ก็เข้าใจเฮาเด้เนาะว่าพวกเฮาก็คาสอบเสังแด่ แล้วก็มีเวียกแด่ ช่วงนี้ก็พยายามตอบอยู่เนาะทุกคน
บ๊ายบาย